คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวมากความสามารถกรีน อัษฎาพรนะคะ
ค่ะ
ที่เพิ่งจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงครอบครัวด้วยค่ะ
ขึ้นแท่นมหาบัณฑิตป้ายแดงคนล่าสุดของวงการบันเทิงไปอีกคนแล้วนะคะสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถกรีน อัษฎาพรที่เพิ่งจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือไปเมื่อช่วงเช้าที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาโดยมีครอบครัวและกลุ่มเพื่อนสนิทมาแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่นโดยนักแสดงสาวเผยว่ารู้สึกตื้นตันใจที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและความสำเร็จครั้งนี้เจ้าตัวก็ขอมอบให้กับคุณแม่ผู้ที่คอยเป็นแรงผลักดันทำให้เรียนจบตามที่หวังไว้แม้จะต้องแบ่งเวลาทำงานไปด้วยก็ตามค่ะ
ตื้นตันใจมากๆ แล้วก็ปลื้มใจค่ะ ปลื้มใจที่ที่เราได้ทำให้คุณแม่สมหวัง คนพิเศษก็คงจะเป็นคุณพ่อมั้งคะ หนุ่มคนพิเศษคนนี้
งั้นเรียกได้ว่าตอนนี้ก็โสดสนิท
ก็โสดค่ะ โสดค่ะ ปริญญาเอกคงคงยังก่อนนะคะ ตอนตอนนี้ก็ยังมีแผนว่าอยากจะ คือเราเรียนติดต่อกันมา แปด ปี กินก็อยากจะหยุดเรื่องการเรียนก่อน อยากจะมาเต็มที่กับเรื่องงานละคร
ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวกรีน อัษฎาพรด้วยนะคะต้องบอกว่าสำหรับสาวกรีนเนี่ยถือว่าเป็นเยี่ยงอย่างให้กับเยาวชนในสังคมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าเธอน้อมนำเอาคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วย
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วเธอก็เรียนจบไวมากนะเพิ่งจะรับป่ริญญาตรีไปไม่นานมานี้นะคะ
ใช
ปริญญาโท
ตามมาติดๆ
เรียบร้อยแล้ว ต้องแสดงความยินดีกับครอบครัวของสาวกรีนรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับด้วยนะคะ